สวัสดีค่ะ มาถึง session สุดท้ายแล้วนะคะ session นี้เป็นเรื่องของ ESG Performance and Assessment and Indices การประเมินผลการดำเนินงานด้าน ESG และดัชนี ซึ่งประกอบด้วย 3 หัวข้อย่อยนะคะ ก็คือ Local ESG Assessment and Indices Global ESG Assessment and Indices และ Sustainable Investment ค่ะ โดยเมื่อเรียนจบแล้ว ผู้เรียนจะทราบถึงการประเมินและดัชนี ESG ของตลาดทุนไทย เช่น CGR SET ESG Rating แล้วก็ SET ESG Index นะคะทำให้นักลงทุนนะคะมีข้อมูลในการตัดสินใจลงทุนเกี่ยวกับ ESG มากขึ้นนะคะ รวมถึงได้ทราบถึงการประเมิน ESG Assessment and Indices ในระดับสากล เช่น S&P Global FTSE for Good MSCI นะคะ และสุดท้ายค่ะ ผู้เรียนก็จะได้ทราบถึงกระบวนการในการขับเคลื่อนกระแสการลงทุนอย่างยั่งยืน ที่จะผลักดันให้บริษัทจดทะเบียนเนี่ยสามารถยกระดับการดำเนินงานด้าน ESG ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาเข้าใจกันก่อนว่า ESG Performance Assessment หรือการประเมินผลการดำเนินงานด้าน ESG ค่ะ มีความหมายอย่างไรนะคะ ESG Performance Assessment ค่ะ เป็นการวัดระดับการดำเนินงานด้าน E ก็คือสิ่งแวดล้อม S คือสังคม และบรรษัทภิบาลตัว G เนี่ยนะคะขององค์กร ซึ่งบางแห่งเนี่ยอาจจะมีการวัดในระดับกลยุทธ์ การดำเนินงาน เป้าหมายการดำเนินงาน และกิจกรรมขององค์กร ซึ่งก็แล้วแต่นะคะว่าผู้ประเมินแต่ละรายเนี่ยจะประเมินในเรื่องอะไรนะคะ การประเมินผลการดำเนินงานด้าน ESG เนี่ยค่ะสามารถใช้เป็นเครื่องมือของนักลงทุนในการประกอบการตัดสินใจ ซึ่งปัจจุบันค่ะนักลงทุนเนี่ยให้ความสำคัญกับปัจจัยด้าน ESG ในการตัดสินใจลงทุนมากขึ้นนะคะ โดยมองว่าถ้าเราเอาคำนึงเรื่องของการลงทุนอย่างระยะยาว หรือว่าการคำนึงถึง ESG เนี่ยค่ะจะช่วยลดความเสี่ยงแล้วก็มีโอกาสในการลงทุนเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วตัวบริษัทเองค่ะก็สามารถใช้ข้อคำถามในแบบประเมินค่ะเป็นเครื่องมือในการพัฒนาการดำเนินการด้าน ESG ของบริษัทได้นะคะ และ stakeholders นะคะผู้มีส่วนได้ส่วนเสียขององค์กรนะคะ เช่น พนักงานลูกค้าชุมชนนะคะ ก็ซึ่งต่างมีความคาดหวังค่ะให้บริษัทดำเนินการด้วยความรับผิดชอบ แล้วก็มีความโปร่งใสนะเพราะฉะนั้นเขาก็จะเป็นคนผลักดันให้บริษัทเนี่ยดำเนินการด้าน ESG แล้วก็ใช้เรื่องของการประเมินนะคะเป็นเครื่องมือในการสื่อสารนะคะว่าบริษัทเนี่ยมีการดำเนินการด้าน ESG มากน้อยแค่ไหนทำไปตามความมุ่งหวังของ stakeholder หรือไม่นะคะ ในส่วนของ ESG Indices หรือว่าดัชนี ESG นะคะ ตัวดัชนี ESG ค่ะ เป็นดัชนีที่สะท้อนความเคลื่อนไหวของราคาของหุ้นของบริษัทที่มีการดำเนินธุรกิจที่คำนึงถึง ESG นะคะ ในแต่ละตลาดหลักทรัพย์ทั่วโลกค่ะ ก็จะมีการทำดัชนี ESG นะคะ ซึ่งดัชนี ESG เนี่ยค่ะจะใช้เป็น benchmark นะคะในเป็นตัวมาตรฐานแล้วก็เปรียบเทียบการดำ การดำเนินงานด้าน ESG ของแต่ละบริษัทนะคะ ช่วยให้นักลงทุนนะคะสามารถจัดพอร์ตการลงทุนของตัวเองนะคะเปรียบเทียบ performance นะคะดูว่าพอร์ตที่เราจัดอยู่โดยคำนึงถึง ESG เนี่ยค่ะมีความเหมาะสมหรือเปล่า โดยเปรียบเทียบกับตัวดัชนี ESG นั้นๆนะคะ แล้วก็ตัว ดัชนี ESG เนี่ยค่ะสามารถให้นักลงทุนเนี่ยใช้ ในการติดตามผลการดำเนินการได้นะคะเมื่อเทียบกับพอร์ตของเราค่ะว่าผลการดำเนินงานของพอร์ตเราเนี่ยมีความเหมาะสมควรจะปรับพอร์ตแบบไหนนะคะเมื่อเทียบกับดัชนี ESG นะคะแล้วก็ดัชนี ESG เนี่ยค่ะจะสามารถส่งสัญญาณแนวโน้มการลงทุนในตลาดได้นะคะว่าถ้ามีเรื่องของดัชนี ESG หรือว่าดัชนี ESG มี การปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยก็แสดงว่าตลาดเนี่ยค่ะให้ความสำคัญกับการลงทุนอย่างยั่งยืน หรือว่าคำนึงถึง ESG ที่มากขึ้นนะคะเรามาลงกันที่รายละเอียดนะคะของหัวข้อ Local ESG Assessment and Indices นะคะประกอบด้วย 3 เรื่องนะคะที่จะนำมา บรรยายในวันนี้นะคะก็เรื่องของ Corporate Governance หรือว่า CGR นะคะ SET ESG Ratings นะคะและ SET ESG Index ค่ะ เริ่มแรกนะคะขอพูดที่การประเมิน Corporate Governance Report หรือว่า CGR ค่ะ CGR นะคะเป็นโครงการสำรวจการกำกับดูแลกิจการหรือ Corporate Governance ของบริษัทจดทะเบียนนะคะในตลาดหลักทรัพย์ทั้งตลาดหลักทรัพย์ SET และ MAI นะคะ ประเมินโดยสถาบันกรรมการบริษัทไทย หรือ Thai Institute of Directors หรือ IOD ค่ะ วัตถุประสงค์ของการประเมิน CGR นะคะก็เพื่อวัดและติดตามผลการดำเนินการเกี่ยวกับการกำกับดูแลกิจการ หรือว่า Corporate Governance ครอบคลุมไปถึงการดำเนินการด้านสังคม สิ่งแวดล้อมของบริษัทด้วยนะคะ ต้องพูดนิดนึงค่ะว่าเดิมค่ะ CGR เราอะค่ะมีการประเมินแต่ตัว G หรือว่า CG นะคะแต่ว่าตั้งแต่ปีที่แล้วเป็นต้นมาเนี่ยค่ะทาง IOD ได้มีการพัฒนาเอาตัว E สิ่งแวดล้อมและ S Social สังคมเนี่ยค่ะเข้าไปร่วมประเมินด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตัว CGR เนี่ยค่ะก็จะเป็นเครื่องมือให้บริษัทจดทะเบียนเนี่ยสามารถนำไปพัฒนาการดำเนินการด้าน ESG ได้ด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็ ตัว CGR เนี่ยค่ะก็ยังใช้เป็นเครื่องมือของหน่วยงานกำกับนะคะในการที่จะกำหนดนโยบายและกฎระเบียบต่างๆ ด้าน ESG นะคะและสุดท้ายค่ะตัว CGR นะคะสามารถนำไปใช้เป็นเกณฑ์เบื้องต้นในการคัดเลือกบริษัทสำหรับรางวัล SET Awards และ SET ESG Ratings ด้วยค่ะ กระบวนการประเมิน CGR นะคะ IOD ค่ะจะประเมิน CGR ของบริษัทจดทะเบียนทุกบริษัทนะคะ ในทุกปีนะคะ โดยทาง IOD ค่ะจะขอความร่วมมือกับบริษัทให้ตอบแบบประเมินที่เรียกว่า CGR Checklist เพื่อระบุตำแหน่งของข้อมูลนะคะ เนื่องจากว่า IOD ค่ะประเมินผล CGR เนี่ยจากเอกสารที่เป็นสาธารณะ เช่นแบบ 56-1 One Report รายงานการพัฒนาธุรกิจอย่างยั่งยืนหนังสือเชิญ หรือว่ารายงานการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปีนะคะ ซึ่งจากเอกสารที่เปิดเผยเนี่ยค่ะถ้า บริษัทไม่ทำ CGR Checklist มาให้เนี่ยค่ะทาง IOD เนี่ยค่ะอาจจะหาตำแหน่งของข้อมูลไม่ครบถ้วนทำให้การประเมินเนี่ยมีความ บกพร่องได้นะคะ ผลของ CGR นะคะจะออกมาในรูปของจำนวนดาวค่ะ โดยบริษัทจดทะเบียนที่ได้คะแนนรวมมากกว่า 80 จะได้ 5 ดาวนะคะ คะแนนรวม 70 ถึง 79 ได้ 4 ดาว คะแนนรวม 60 ถึง 69 ได้ 3 ดาว คะแนนรวม 50 ถึง 59 ได้ 2 ดาว และคะแนนรวม 40 ถึง 49 ได้ 1 ดาว อย่างไรก็ตามค่ะ ตัวคะแนนรวมที่นำมาพิจารณาในรูปแบบของดาวเนี่ยค่ะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ขอให้ติดตามข้อมูลได้ทางเว็บไซต์ของ IOD นะคะ การประกาศผลของ IOD อะค่ะจะประกาศผลตั้งแต่ 3 ดาวขึ้นไปนะคะเพราะฉะนั้นบางครั้งที่เราเห็นเนี่ยค่ะว่าบริษัทเนี่ยไม่มีดาวนะคะไม่ได้หมายความว่าบริษัทเนี่ยไม่ได้ประเมินนะคะแต่ว่าเป็นไปได้ที่บริษัทเนี่ยประเมินแล้วอาจจะได้ 1 ดาวหรือ 2 ดาว แต่ว่าทาง IOD เขาไม่ได้ประกาศนะคะ โครงสร้างของคำถามในแบบประเมิน CGR ประกอบด้วย 4 หมวดนะคะ หมวดที่ 1 สิทธิของผู้ถือหุ้น และการปฏิบัติต่อผู้ถือหุ้นอย่างเท่าเทียมกัน สาระสำคัญของการประเมินนะคะก็คือเรื่องของการดูแลสิทธิ์ การไม่ละเมิดสิทธิ์ และ รอนสิทธิ์ของผู้ถือหุ้นนะคะ ซึ่งในหมวดในข้อคำถามนี้ค่ะเราจะดูในเรื่องของการเปิดโอกาสให้ผู้ถือหุ้นเนี่ยเสนอวาระการประชุม การอำนวยความสะดวกในการประชุมผู้ถือหุ้น และแสดงข้อมูลที่เกี่ยวกับการประชุมผู้ถือหุ้นอย่างชัดเจนและโปร่งใสนะคะ ส่วนเรื่องของอีกหัวข้อหนึ่งที่เราจะดูก็คือการป้องกันความขัดแย้งทางผลประโยชน์ของกรรมการและผู้บริหารนะคะ ก็คือจะต้องดูแลนะคะไม่ให้กรรมการและผู้บริหารเนี่ยใช้ข้อมูลภายในในการตัดสินใจซื้อขายนะคะ รวมถึงมีนโยบายและแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการป้องกันความขัดแย้งทางผลประโยชน์นะคะ หมวดที่2นะคะเป็นเรื่องของการคำนึงถึงบทบาทของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย และการพัฒนาธุรกิจเพื่อความยั่งยืนนะคะ ในหมวดนี้ค่ะก็จะดูในเรื่องของการขับเคลื่อนธุรกิจเพื่อความยั่งยืนของบริษัทนะคะว่ามีเรื่องของการกำหนดนโยบายนะคะเกี่ยวกับการจัดการความยั่งยืนในระดับองค์กรมากน้อยแค่ไหนนะคะ มีความรับผิดชอบต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เช่น พนักงาน ลูกค้า คู่ค้า คู่แข่งเจ้าหนี้อย่างไรบ้างนะคะ มีการจัดการด้านความยั่งยืนในมิติสิ่งแวดล้อม เช่น การจัดการพลังงาน ทรัพยากรน้ำ การจัดการขยะของเสีย การจัดการเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการจัดการความยั่งยืนในมิติสังคมนะคะจะดูในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชน หรือว่าการตรวจสอบสิทธิมนุษยชนอย่างรอบด้านนะคะถือที่เรารู้จักกันในเรื่องของ Human Rights Due Diligence นะคะ นอกจากนั้นค่ะก็จะยังดูในเรื่องของการส่งเสริมนวัตกรรมของบริษัทนะคะ เช่น การเอาเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาในกระบวนการผลิตนะคะ หรือว่าปรับปรุงกระบวนการทำงาน โดยที่มีเครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่เป็นนวัตกรรมมาช่วยในการทำงานนะคะ หรือว่าผลิตสินค้าบริการ หรือว่าการทำโมเดลธุรกิจใหม่ๆนะคะ หมวดที่ 3 การเปิดเผยข้อมูลและความโปร่งใส สาระสำคัญของการประเมินนะคะ จะดูเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลในงบการเงินค่ะ ดูเรื่องของคำอธิบาย การวิเคราะห์ต่างๆ ในตัวเลขในงบการเงินของฝ่ายจัดการนะคะ ให้เปิดเผยในเรื่องของข้อมูลพื้นฐานทางธุรกิจนะคะ เช่น ลักษณะการประกอบธุรกิจ ภาวะการแข่งขัน โครงสร้างของกลุ่มธุรกิจนะคะที่ระบุถึงสัดส่วนการถือหุ้นนะคะ หรือว่าข้อมูลต่างๆนะคะที่จำเป็นนะคะในการประกอบธุรกิจนะคะ และสุดท้ายค่ะก็จะดูในเรื่องของว่า บริษัทนะคะมีช่องทางในการสื่อสารข้อมูลสำคัญสำคัญให้กับผู้ถือหุ้นรับทราบหรือเปล่านะคะ อย่างเช่น มีข้อมูลที่เปิดเผยอยู่ในเว็บไซต์ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะซึ่งแสดงข้อมูลอย่างครบถ้วนและมีการปรับปรุงให้อัปเดตอยู่ตลอดเวลานะคะ และหมวดสุดท้ายค่ะ ก็คือหมวดความรับผิดชอบของคณะกรรมการ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะ โดยที่ในการประเมินนะคะก็จะดูเรื่องของโครงสร้างคณะกรรมการนะคะ เช่น ประธานกรรมการเป็นกรรมการอิสระไหมประธานกรรมการและผู้บริหารระดับสูง เป็นบุคคลคนเดียวกันหรือไม่นะคะ หรือว่ามีกรรมการที่เป็นผู้หญิงมากน้อยแค่ไหนนะคะ ในเรื่องของโครงสร้างของคณะกรรมการเนี่ยค่ะก็คือเพื่อที่จะดูว่าคณะกรรมการเนี่ยสามารถที่จะมีความถ่วงดุลอำนาจกับฝ่ายจัดการได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีโครงสร้างที่เหมาะสมนะคะ ดูในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการ บริษัทนะคะ ซึ่งก็ดูว่าคณะกรรมการบริษัทนะคะมีการอนุมัตินโยบายต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง มีการผลักดันให้เกิดการปฏิบัติในเรื่องของ ความยั่งยืนในองค์กรต่างๆนะคะ หรือว่าการนำกลยุทธ์ที่มีการให้นโยบายไว้แล้วเนี่ยไปปฏิบัติมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ดูเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการชุดย่อยนะคะ คณะกรรมการชุดย่อยอาจจะประกอบด้วยคณะกรรมการตรวจสอบ คณะกรรมการสรรหาและพิจารณาค่าตอบแทนนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าบริษัทเนี่ยมีคณะกรรมการชุดย่อยชุดใดบ้างนะคะ ก็ต้องทำหน้าที่รายงานผลการกำกับดูแลของคณะกรรมการชุดย่อยเหล่านั้นนะคะ ในเรื่องของการประเมินตนเองของคณะกรรมการชุดย่อย และคณะกรรมการบริษัทค่ะ จะต้องแสดงกระบวนการแล้วก็ผลการประเมินอย่างชัดเจนนะคะ ซึ่งการประเมิน กรรมการหรือว่ากรรมการชุดย่อยนี่ค่ะอาจจะเป็นการประเมินทั้งคณะแล้วก็รายบุคคลนะคะ รวมถึงการพัฒนากรรมการค่ะ จะต้องมีการส่งเสริมความรู้ของกรรมการเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เมื่อมีกรรมการใหม่ค่ะ ก็ต้องจัดให้มีการปฐมนิเทศกรรมการด้วยนะคะ ที่กล่าวมาทั้ง 4 หมวดนะคะก็คือข้อคำถามที่จะถูกถามนะคะในเรื่องของการประเมิน CGR ค่ะ